เดินทางมาจนหมดปี คนข้ามปีก็ยังไม่มีเช่นเดิม แต่สำหรับคุณที่ดินข้างๆเรายังว่างอยู่ หนึ่งแปลง เพิ่งหลุดจองมา ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง สนใจไหม ถ้าสนใจ รีบๆมา
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาพบกับที่ดินแปลงสวยแปลงงามมีเพียงสองแปลงเท่านั้น เอาจริงๆแล้วตรงนี้เหลือแค่แปลงเดียว ที่นี่คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกอีกแล้วไม่พลาดไม่พ้นที่เราจะออกจากจังหวัดนี้ ดังนั้นทุกคนชมไปเลย ที่ดินที่โอภาชมคือราคาที่ถูกที่สุด ทำเลที่ดีที่สุดอยู่ในชุมชน ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมาพบมาเจอที่ดินที่นี่ รีบๆมาจับมาจองเลย ออปชั่นดีราคาพิเศษ ตอนนี้เรามีอยู่สองแปลง แปลงที่เก้า เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา เจ้าของซื้อไปแล้ว ขายต่อด้วยเหตุความจำเป็น อันนี้พูดหลังไมค์ นะคะ ขายต่อในราคาเดิมเลย ที่เราขายกันอยู่ในโครงการ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง ราคานี้รวมค่าโอน รวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลย โฉนดคุดแดงพร้อมโอน แปลงที่เก้าร้อยตารางวานะคะ และยังจะมีอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นแปลงที่ยังเหลืออยู่ในโครงการเดิม เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา เจ้าของขายเหมายกแปลงในราคา ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เฉลี่ยก็ตกตารางวาละอย่างแปลงเก้าเนี่ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนแปลงที่สิบเนี่ยจะเฉลี่ยก็ตกตารางวาละ สามพัน บาท ถมดินแล้วขุดบ่อแล้วมีต้นไม้ใหญ่พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลย และที่นี่มองเห็นวิวเขาเทือกเขาใหญ่ชัดๆ อยู่ข้างๆแปลงของเราเลย เงียบสงบมากๆทุกคนเห็นไหมด้านหลังของโอบรรยากาศดีต้นไม้เยอะแบบนี้ เราจะมาซื้อเพื่อมาอยู่อาศัยมาพักผ่อน จะดีกว่าไหมวันนี้มาแล้วเราไม่ต้องมานั่งปลูกต้นไม้ให้เหนื่อย เรามีต้นไม้ที่มีความเขาเรียกอะไรเป็นไม้ประดับที่มีออกดอกแล้วหอมมากๆเลยนะคะ สนใจรีบมาดูเลย แปลงที่สิบแล้วก็แปลงที่เก้า แปลงที่เก้าเนี่ยเพิ่งหลุดจอง แปลงที่เก้าคือขายเงินสดตามราคานี้เลย ส่วนแปลงที่สิบเนี่ยสามารถผ่อนได้ เจ้าของให้โอกาสให้พิเศษสุดๆกับลูกค้ามาดามโอ ในราคาที่แจ้งไป ห้า แสนสามหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนได้ ซื้อวันนี้วางเงินดาวน์ หนึ่งแสน บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้ทันทีเลย หลังจากนั้นทำยังไงดีล่ะ เจ้าของให้โอกาส ผู้ซื้อนั้นไม่ต้องใช้เงินก้อน ผ่อนแบบสบายกระเป๋าเลย ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาท ผ่อนไปเรื่อยๆ ให้ผ่อนได้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หลังจากนั้นส่วนที่เหลือก็ไปโอนกันนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวจะพาชมก่อน จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ต้นไม้เยอะ บรรยากาศดีเงียบสงบนะ เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ทุกคนดูเห็นไหม นี่เลย ตอนนี้ผมมายืนอยู่ในตำแหน่งแปลงที่ เก้า แล้วก็สิบ นี่เลย ถ้าใครที่อยากได้สองแปลงติดกันให้เนื้อที่เยอะกว่านี้ก็ลองมาดู เพราะว่าที่เนี่ยน่าซื้อมากๆเลย และมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาชมก่อน ลักษณะโดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้เป็นยังไง ทุกคนโอเคไหม ถ้าโอเคตามมาเลยค่ะ พร้อมมากค่ะทุกคน แปลงที่เหลือ คือแปลงที่เก้าหลุดจองมา หลักหมุดอยู่นี่ จากตรงนี้วิ่งไปเลย ความกว้างประมาณ สิบเอ็ด เมตรกว่าๆความลึกจากอันนี้คือตอนนี้โออยู่ด้านท้ายนะ จากตรงนี้ ไปถึงด้านหน้าประมาณ สามสิบห้า เมตร เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา สร้างบ้านยิ่งใหญ่อลังการมโหรีมโหฬารได้เลย ในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดโฉนดคุดแดง พร้อมโอน ที่นี่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ยก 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 หลายยกแล้วนะ <laughs> นี่คือบรรยากาศภายในโครงการทุกคนเห็นไหม ต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่พึ่งพาให้เราได้ดีมากๆนะคะ เพราะให้ความร่มเงาและดอกที่ออกมานะคะ หอมมากๆเลย หอมชื่นใจเลย ซึ่งต้นนี้นะคะ ทั้งหมดเนี้ย ต้นนี้ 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 มีชื่อว่าต้นกันเกรา สมัยนี้หาซื้อยาก ถึงจะซื้อได้แต่ราคาแพงมาก เพราะว่าถ้าฟอร์มสวยๆอย่างเงี้ย ถือว่าแพงมากๆเลย นี่คือแปลงที่เก้า อาจจะต้องมีการพัฒนาถมดินเพิ่มเติมให้เท่ากับถนนก็ประมาณ สามสิบ เซน นะคะ นี่คือแปลงที่เก้าที่หลุดจองมา ทุกคนรีบมาจับมาจองเลย จะเรียกว่าหลุดจองก็ได้ จะเรียกว่าเจ้าของขายต่อก็ได้ แต่ขายในราคาเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม นี่เลย แค่ต้องการเปลี่ยนมือเจ้าของเฉยๆ ส่วนแปลงนี้ ทั้งสองแปลงนะคะ แปลงนี้คืออยู่ในตำแหน่งแปลงที่สิบ ทั้งสองแปลงนะคะ ติดกัน เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา กับแปลงนี้อยู่ในตำแหน่งแปลงที่สิบ เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา ราคา ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ราคาแปลงนี้เฉลี่ยตกตารางวาละ สามพัน บาท ส่วนแปลงที่เก้า ราคาตารางวาละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคนเห็นไหม สองแปลง คือแปลงที่สิบเนี่ยมีการถมแล้ว สูงประมาณ ห้าสิบ เซนได้ ส่วนแปลงนี้อาจจะต้องมีการพัฒนาถมเพิ่มเติม หรือว่าเราจะซื้อทั้งสองแปลงให้เป็นผืนเดียวกัน แล้วก็มาปรับพัฒนาใหม่ขุดบ่อ ถมดินเพิ่มเติมนิดหน่อย ถือว่าเราจะได้อาศัยอยู่ในที่ที่แบบว่ากว้างขวางไปเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้รู้สึกเกะกะลูกกระเตามากเลย แต่โอก็ไม่มีปัญญาที่จะดึงมันออกนะคะ รอเจ้าของมาดึงออกให้แล้วกัน ด้านหลังจะเป็นแนว ต้นไผ่ มีต้นไผ่แปลว่าเราจะมีหน่อไม้กินนะจ๊ะทุกคน นี่ นี่เลย ต้นกันเกาเฉพาะต้นแปลงที่สิบเนี่ยมีอยู่หลายต้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้น แล้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนดูสิ บรรยากาศสุดฟินน้ำเขียวขจีนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลย มีเพียงสองแปลงเท่านั้น จะซื้อแปลงเล็กก็ได้แปลงใหญ่ก็ได้โฉนดแยกกันไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นใครที่พบเจอ หรือว่าเราจะซื้อทั้งสองแปลง พร้อมกันเลยก็ได้ ที่นี่น้ำประปาหมู่บ้านอยู่หน้าแปลงแล้วเห็นไหมท่อสีฟ้าๆเดี๋ยวพาไปดูถนนสาธารณะกว้างหกเมตร บรรยากาศรวมทั้งหมดทั้งโครงการ นี่เลยจ้ะ แปลงข้างหน้ามีเจ้าของหมดแล้วกำลังสร้างบ้านอยู่กำลังทำที่พักอาศัยกันอยู่ สวยไหมไม่รู้ แต่โอรู้สึกว่ามายืนอยู่ตรงเนี้ย รู้สึก ชื่นใจมากเลยอะ ผ่อนคลายสบายใจสบายตา สบายทุกสบายเลย ตรงนี้มองเห็นวิวเขา จริงๆแล้วอะไรก็ตามที่โอนำเสนอ สำคัญสุดคือมาดูด้วยตัวเอง ยิ่งเราเห็นด้วยตัวเองเราจะรู้สึกเลยว่า ที่ดินตรงนี้มัน มันคุ้มค่าเกินราคาที่นำเสนอขายจริงๆ นี่เห็นไหม นี่เลยค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ อากาศดีมากเลย ใครที่มีที่ดินที่จังหวัดนครนายกสักแปลงหนึ่ง ก็มาพักผ่อนกางตรงกางเต็นท์นะคะ ได้อย่างดีเลย นี่เลยค่ะ นี่คือถนนนะคะทุกคน ในโครงการนี้นะคะ เจ้าของจะดึงไฟฟ้า แบบชั่วคราวเข้ามาให้ ทุกคนสามารถสร้างบ้านอาศัยอยู่ได้ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องไฟ ส่วนน้ำ สังเกตหน้าแปลงทุกแปลง มีท่อวางอยู่แล้ว แค่มีคนมาอยู่ ก็ต่อน้ำใช้ได้เลย จุดสิ้นสุดถนนคือนี่ค่ะ กว้างหกเมตร ที่ดินแปลงที่สิบคือเป็นที่ดินแปลงสุดท้าย ไม่มีใครมารบกวนเราแน่นอน ตอนนี้ใครซื้อแปลงที่สิบแถม ต้นไม้ทั้งหมดนี้ให้ <laughs> ของแถมมากมายมหาศาลเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ จริงๆนี่คือเป็นชุมชนนะ ขนาดใหญ่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางใกล้ๆเอง เพียงแต่ว่าที่ดินของเราเหมือนเข้าซอยมา เหมือนอยู่ในอยู่ในอีกอีกส่วนหนึ่งอีกโลกหนึ่งของเราที่เราจะไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับใคร ใครชอบความเงียบสงบ ใครชอบความแบบว่าเรียบง่าย อยากอยู่แบบเป็นส่วนตัว ลองมาดูที่นี่ ที่นี่เหมาะมากๆเลย กลางคืนนี่เงียบมาก และที่สำคัญคือธรรมชาติบำบัดเราได้ดี เมื่อเวลาเราแบบเหนื่อยๆทำงานมา มานั่งมายืนอยู่ตรงนี้ แม้กระทั่งตัวโอเองเนี่ย รู้สึกตอนนี้แบบมันโอเคมากๆเลย บวกกับต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น ลมที่พัดเย็นสบาย เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงกา เสียงกบ เสียงเขียด ที่ร้องเพลงให้เราฟัง เนี่ยแหละค่ะ คือธรรมชาติ แปลงที่เก้า นี่คือด้านหน้านะ นี่คือถนนสาธารณะกว้างหกเมตร ส่วนที่ดินตรงนี้จะกว้างประมาณ สิบเอ็ด เมตร จากท่อสีฟ้าตรงนี้มีหลักหมุดเสาเขตชัดเจน ถึงท่อสีแดง เสาสีแดงท่อสีฟ้า เดี๋ยวทุกคนจะด่าอีก สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ตรงไปประมาณ สามสิบห้า เมตร แปลงที่เก้าก็อยู่ประมาณนี้ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนแปลงที่สิบ ราคา ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แปลงที่เก้าขายเงินสด ราคาเดียวจบๆกันไปเลย พร้อมโอนวันนี้พรุ่งนี้นัดมาได้เลย ส่วนแปลงที่สิบ ราคานี้สามารถผ่อนได้นาน สิบ เดือน ผ่อนเดือนละสบายๆเดือนละ แปดพัน บาท วางเงินดาวน์ หนึ่งแสน บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์สร้างบ้านสิ่งปลูกสร้างได้เลย ทุกคนดูสิ ไม่หลงไหลได้ไงที่ดินสวยๆต้นไม้เยอะๆขนาดนี้ ถมดินแล้ว นี่เลยค่ะ โอเค การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ที่นี่คือจังหวัดนครนายกนะคะ สนใจรีบมาดูมาจองมาเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุบุจุบุ โดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินของเราก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ห่มผ้าให้นั้นหนา